เมียเก่าบอสพรโผล่แฉเหตุหย่าพิษบอสสาวข้างกายยันไม่เกี่ยวดิไอคอนช้ำถูกอายัดทรัพย์ วันที่ 17 ตุลาคม 2567 ในรายการโหนกระแสติดกับดักรักบอสตัวร้าย มีหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยเป็นผู้ดำเนินรายการโดยช่วงหนึ่งได้ให้นางสาวธิตยาหงส์อุปทุมชัยหรือจิ๊บอดีตภรรยาของนายวรัตพลวรัตกุล หรือบอสพร ชี้แจงหลังมีชื่อปรากฏเป็นหนึ่งในบุคคลที่ถูกปปง.อายัดทรัพย์ นางสาวธิตยาเปิดเผยว่าตนจดทะเบียนหย่ากับพรตั้งแต่ปี 2562 จึงไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับบริษัทดิไอคอนกรุ๊ปก่อนหน้านี้พรเคยทำที่เจอเนสเคยรู้จักกับพี่กบ อนุสราจันทรังสี พี่ธเนศ วงศาตอนนอแค่ตามสามีไม่เคยบรรยายอะไรชื่อของตนไม่ควรปรากฏอยู่ในบริษัทดิไอคอนตอนตั้งบริษัทตนก็ไม่มีส่วนอะไรตรงนั้นพอมีชื่อถูกอายัดทรัพย์จากปปง.ตนตกใจมากเพราะไม่ได้เริ่มต้นอะไรกับเขาเลย นางสาวธิตยากล่าวต่อว่าพี่กบก็เคยเตือนคนอื่นก็เคยเตือนแต่ตนยังไม่ได้เชื่อเพราะมีหลายคนที่ต้องการเขาเพราะเขาหล่อรวยมีความสามารถตนทราบว่าผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่กับแม่และลูกแต่ไม่เคยเห็นสามีเขาหลังจากนั้นตนก็ทราบว่าเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งแต่ไม่อยากพูดเพราะกระทบลูกซึ่งตนมีลูกสาวคนเดียวส่วนลูกชายไม่ใช่ นางสาวธิตยากล่าวอีกว่าหลังจากตนแยกย้ายกับเขาจึงรู้ 100% ว่าที่ตนได้ยินมาทั้งหมดคือเรื่องจริงพอแยกกับตนไปก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตนจดทะเบียนหย่าและแยกย้ายกับเขาตั้งแต่ปี 2562 แล้วแยกบ้านอยู่ไม่ได้ไปมาหาสู่กันเลย หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าเขายังโอนเงินเข้าบัญชีคุณอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ นางสาวธิตยากล่าวว่าตามบันทึกข้อตกลงหลังการจดทะเบียนหย่าเขาจะต้องโอนเงินค่าเลี้ยงดูลูกเข้าบัญชีตนทุกเดือนตอนแรกโอนให้เดือนละ 100,000 บาทแต่ตนใช้จ่ายไม่พอ จึงขอเพิ่มเป็นเดือนละ 160,000 บาทอ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ https://www.kz.co.th/special-story/new_9463332 นางสาวธิตยากล่าวว่า เขาหน้าตาดีก่อนจะเป็นหน้าตาปัจจุบันตอนนั้นเขาหล่อแล้วสาวๆเข้าหาเขาเยอะมากมีตลอดแต่จะมีผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งทุกคนจะเห็นว่าคอยติดตามตลอดเวลาเป็นเบอร์สองข้างๆตนตลอด และคอยดูแลคุณพรโดยตนจะนั่งข้างพรในฐานะเมียแต่เขาจะนั่งข้างตนในฐานะคนดูแลพรอีกทีเขาจะบอกว่าถ้าน้องไม่ว่างเดี๋ยวพี่ดูแลให้ทำทุกอย่างแทนเองเขาจะดูแลตนดูแลลูกให้ นางสาวธิตยากล่าวต่อว่าพี่กบก็เคยเตือนคนอื่นก็เคยเตือนแต่ตนยังไม่ได้เชื่อเพราะมีหลายคนที่ต้องการเขา เพราะเขาหล่อรวยมีความสามารถตนทราบว่าผู้หญิงคนนั้นเขาอยู่กับแม่และลูกแต่ไม่เคยเห็นสามีเขาหลังจากนั้นตนก็ทราบว่าเขามีผู้หญิงอีกคนหนึ่งแต่ไม่อยากพูดเพราะกระทบลูก ซึ่งตนมีลูกสาวคนเดียวส่วนลูกชายไม่ใช่ นางสาวธิตยากล่าวอีกว่าหลังจากตนแยกย้ายกับเขาจึงรู้ 100% ว่าที่ตนได้ยินมาทั้งหมดคือเรื่องจริงพอแยกกับตนไปก็ไปอยู่กับผู้หญิงคนนี้ตนจดทะเบียนหย่าและแยกย้ายกับเขาตั้งแต่ปี 2562 แล้วแยกบ้านอยู่ไม่ได้ไปมาหาสู่กันเลย หนุ่มกรรชัยถามต่อว่าเขายังโอนเงินเข้าบัญชีคุณอยู่ตลอดเวลาหรือไม่ นางสาวธิตยากล่าวว่าตามบันทึกข้อตกลงหลังการจดทะเบียนหย่า เขาจะต้องโอนเงินค่าเลี้ยงดูลูกเข้าบัญชีตนทุกเดือนตอนแรกโอนให้เดือนละ 100,000 บาทแต่ตนใช้จ่ายไม่พอ จึงขอเพิ่มเป็นเดือนละ 160,000 บาท หนุ่มกรรชัยถามทนายตั้มและทนายเดชาว่าแม้จะแยกกันอยู่แล้วแต่โอนเงินเข้ามาพอโดนอายัดจึงโดนไปด้วยใช่หรือไม่ ทนายเดชากล่าวว่าเวลาเขาดำเนินคดีกับสามีครอบครัวก็โดนด้วยฟังแล้วน่าเห็นใจเพราะเป็นค่าอุปการะเลี้ยงดูถ้ามีบันทึกหลังการหย่าต้องเอามาประกอบ โดยหลักถ้าสามีทำผิดฉ้อโกงประชาชนเขาอายัดหมดแต่จะอายัดไปก่อนน่าจะมีโอกาสไปชี้แจง นางสาวธิตยากล่าวด้วยเสียงสะอื้นว่าทรัพย์สินมีแค่รถที่เป็นชื่อตนนอกนั้นไม่มีอะไรเป็นของตนเป็นชื่อของพรหมดเลย รวมถึงบ้านด้วยตนไม่ได้มีส่วนอะไรกับบริษัทดิไอคอนแต่ชื่อตนปรากฏออกทั่วประเทศแล้วมันกระทบกับลูกตนมากๆกับครอบครัวตนด้วย แล้วก็มีหลายเพจหลายสื่อเอาหน้าของลูกตนไปโพสต์ อยากให้ทุกคนอย่าทำร้ายเด็กเพราะเด็กไม่ได้เกี่ยวอะไรเลยให้เห็นใจเด็กด้วยตอนนี้น้องบอกว่าน้องไม่อยากไปโรงเรียนน้องอยากหยุดอยู่ที่บ้านน้องรับไม่ไหวน้องเพิ่งอายุ14 ปีน้องรับไม่ได้นางสาวธิตยากล่าว อ่านข่าวต้นฉบับได้ที่ข่าวสด